ครับเป็นการจัดกิจกรรมวิ่งนะครับ HealthyHero ครับเพื่อที่สร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่นะครับนะฮะก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากหลายภาคส่วนเลยนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาค เอ็น จี โอ ที่มาร่วมกันรณรงค์นะครับเพราะเราเห็นพิษภัยครับในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับเราตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นจุด เริ่มต้นนะครับของการรณรงค์และเราจะมีกิจกรรมนะฮะตลอดทั้งปีนะครับเพื่อที่จะทำยังไงให้เด็กเยาวชนเนี่ยรู้ถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ เลิกนะฮะหรือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันส่งต่อให้เพื่อนๆเขาเนี่ยนะฮะที่สูบอยู่หรืออะไรนะฮะเลิกนะครับนะฮะแต่จะดีกว่านั้นก็คือเขาจะกลายเป็นพลังในการ ร่วมรณรงค์กับเราเพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยเราตอนนี้นะครับ
แล้วแนวนโยบายของสสสครับในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับมีแนวนโยบายยังไง
ครับ ครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราคงต้องอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่ององค์ความรู้วิชาการที่จะตอบให้ปัจจุบันให้ได้นะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้านะฮะโทษพิษภัยเนี่ยไม่น้อยไปกว่าบุหรี่มวนทั่วไปนะครับนะฮะแล้วอันที่สองครับเราเอาเรื่องนโยบายกฎหมายนะครับมาบังคับใช้อย่างเคร่งครัดนะครับนะฮะจะเห็นว่ามีการทั้งจับปรับนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีนะครับนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องการรณรงค์สร้างจิตสำนึกนะครับที่จะให้ทุกคนเห็นถึงโทษภัยแล้วก็ ไม่ ไม่ไปเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับนะฮะแล้วก็สร้างพลังสังคมที่มาตอนนี้จะเป็นผลในระยะยาวที่เราปรารถนามากกว่านะครับก็จะเห็นว่าการทำงานต้องบูรณาการร่วมกันนะครับทั้งความรู้นโยบายกฎหมายแล้วก็สังคมต้องเอาร่วมกันครับ
เอ่ออยากจะสอบถามท่านกิตติครับว่าในฐานะประธานมูลนิธิอะครับท่านมีเรียกว่า เอ่อมองว่าการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนเนี่ยครับรุนแรงมากน้อยเพียงใด
ครับก็ที่สำรวจ ระดับประเทศนะนะ ปีหกเจ็ดเนี่ย มันมัน เก้าแสนกว่าคนแต่มันเฉพาะอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะ แต่ของปีนี้ ถ้าสำรวจลงไปถึงสิบขวบเนี่ย มันล้านกว่า นะฮะล้านเจ็ดนะครับนะฮะล้านเจ็ด ซึ่ง ใน ทั้งทั้งที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนเลย นะฮะเพราะมันมันไม่ใช่ว่าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อที่จะ ไปเลิกบุหรี่ เพราะว่าเขาไม่เคยสูบบุหรี่เลยนะฮะ แล้วก็ในจำนวนที่ สูบบุหรี่ ไฟฟ้าเนี่ยในในอันอันเก้าแสนกว่าคนเนี่ยมีเพียงสองแสนคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวอันนี้เป็นคนใหม่หมดเลยนะ แต่มีห้าแสนกว่าคนเนี่ยสูบทั้งบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่ง อันตรายยิ่งกว่าสูบอย่างเดียว นะฮะอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นข้อมูลที่มันระบาดเร็วมากน่ากลัวมากทีนี้ สองปีก่อนเนี่ยมีการสำรวจนักเรียนมัธยมนะฮะ เอ่อ สี่จังหวัดจังหวัดละสามโรงเรียนเนี่ยสี่ภาคเนี่ยนะ หกพัน กว่าคนเนี่ยนะ หนึ่งในสามเนี่ยไม่เชื่อว่ามันทำให้เกิดปอด อักเสบ นะซึ่งมันก็จะ ลิงก์เข้ามากับวันนี้ <laughs> ที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะมันกระทบปอดอย่างแรงเลยนะฮะไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะปอดนี่จะโดนก่อนเพื่อนนะเพราะว่าสารเคมีมันทำให้ เกิดการอักเสบของทางเดินหายใจแล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ ในอเมริกาเนี่ยเขาเขามีรายงานการวิจัยทหารเนี่ยนะ ทหารที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะกับไม่สูบเนี่ย วิ่งสองไมล์เนี่ย มันชนะกันยี่สิบเจ็ดวินาที ยี่สิบเจ็ดวินาทีนี่ก็คือ เอ่อครึ่งครึ่งสนามกีฬารอบหนึ่งนะ นะฮะเอ่อก็ชัดเจนว่ามันมันกระทบต่อไอ้ ไอ้ปอดของเขาเวลาเราวิ่งเนี่ยนะปอดเนี่ยมันจะทำงานเพิ่มขึ้นถึงสามเท่า นะครับแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ามันก็จะส่งผล กระทบต่อการทำงานของปอดนะฮะหัวใจนี่มันจะอีกสักพักหนึ่ง นะฮะเส้นเลือดมันเส้นเลือดด้วยนะเอ่อมันจะมันจะตอนนี้ก็เจอแล้วว่า คนที่ แต่ก่อนถ้าสูบบุหรี่มวนอย่างเดียวเนี่ย ไปหัวใจวายอายุสามสิบห้า สี่สิบขึ้นไป เฉลี่ยประมาณห้าสิบนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันลงมาถึงสามสิบนะฮะเพราะว่าไอ้เส้นเลือดมัน มันถูกกระทบนะฮะ แล้วก็เรื่องของสมองนะฮะเรื่องสมองนี่ที่มันเกิดกับปัญหาการเสพติดพอพอพอเริ่มติดเนี่ยไอ้ไอ้เก้าแสนกว่าคนเนี่ยหรือไอ้ล้านกว่าคนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันติดละ ติดติดหนึบเลย <laughs> มันก็ต้องสูบทุกวันเลยนะฮะแต่ไอ้คนที่กำลังลองลองอยู่เนี่ยนะไม่ไม่ช้ามันก็จะติดเข้าไป นะฮะแล้วปัญหามันคือมันติดหนักกว่าบุหรี่มวน นะฮะเพราะว่ามันสูบง่าย แล้วมันสูบโดยคนสูบไม่รู้ว่า ฉันสูบไปแล้วเท่าไหร่มันไม่เหมือนบุหรี่นะเป็นมวนมวนนะหมดมวนอ่าวันนี้สองมวนสามมวนสี่มวนนะจบแล้วอันนี้ถ้าเผลอเด็กมันไม่รู้เนี่ย ไอ้หลอดนึงเนี่ยมันสูบไปเรื่อยๆเลยอันนี้คือที่มาของเด็กที่มันป่วย เพราะมันสูบ เยอะเยอะเกินนะฮะที่มันจะเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องของเอ่อ เอ่อ ความความไม่รู้เนี่ยนะ เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามสื่อสารนะฮะว่าเอ่อ มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับโดยเฉพาะการออกกำลังกายนักกีฬานะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดนะฮะว่าถ้าผมก็ได้พูดกับท่านรองผู้ว่าว่า ไอ้โอลิมปิกเนี่ยมันปลอดบุหรี่มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ทุกครั้งที่เขาแข่งขันนี่เขาจะเน้นเรื่องนี้ เน้นเรื่องนี้รวมทั้งโอลิมปิกที่ปารีสเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็เน้นพื้นที่ปลอดบุหรี่ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะแล้วก็คนดูก็ไม่ให้สูบด้วยนะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ อยากให้สื่อไปว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพเขานะครับแม้ว่าเขาจะไม่ไม่รู้สึกป่วยยังไม่ป่วยแต่ว่ามันถ้าถ้าลองเข้ามาวิ่งเนี่ยเขาจะสู้ไม่ได้ละนะครับ
ครับ แต่นี่ในส่วน
แล้วก็ปัญหาใหญ่ก็คืออันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันติดในเด็กที่อายุน้อยกว่า นะอายุน้อยกว่าเด็กที่ติดบุหรี่มวนซึ่งอายุสิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอันนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะฮะซึ่งช่วงนี้มันสำคัญมากเพราะสมองทั้งสมองทั้งปอดเขากำลังพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องพยายามที่จะไม่ให้ วัยรุ่นเนี่ยเข้าไปสู่ แล้วเมื่อคืนก็เพิ่งมีข่าวมาจากมาเล นะฮะรัฐรัฐที่เจ็ดเขาเขามีสิบสามรัฐเนี่ย รัฐที่เจ็ดรัฐเปรักเนี่ยเขาก็ห้ามแล้วนะฮะแล้วก็คงไม่นานก็จะห้ามทั้งประเทศนะฮะเพราะเขาควบคุมไปบุหรี่ไฟฟ้าผสม เอ่อเคพอต ยาเสพติดเนี่ยควบคุมไม่ได้แม้แต่ที่สิงคโปร์ก็ยังควบคุมไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าเหตุใดว่าเราจึงต้อง เอ่อห้ามแล้วก็บังคับใช้กฎหมายจริงจังอันที่สองเรายังต้องทำงานอีกเยอะในการรณรงค์นะฮะเราต้องไม่ลืมว่าบุหรี่มวนเนี่ยเราใช้เวลาหกสิบปีนะกว่าที่จะรู้กันทุกคนว่ามันไม่ดีมันอันตรายบุหรี่ไฟฟ้ามันสิบปี สิบ สิบปีเราเราแบนมาสิบปีนะฮะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อไปครับฝากสื่อไว้
กลับมาที่ท่านรองผู้ว่าครับ
ครับ
กิจกรรมตรงนี้ เราจะต่อเนื่องต่อไหมครับโดยโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสสเขาบอกมาว่าแต่ละประเทศโดยเฉพาะเปรักหรือสิงคโปร์เนี่ยเขาแต่ละเมืองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาเริ่มจะมีการนำกีฬากีฬา
ครับ ครับ
เข้ามาเพื่อจะปราบปรามในตัวบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ครับ
เราจะมีนโยบาย
ครับ
ขานรับยังไง
ครับ มีครับ ส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เราก็ร่วมกับทางสสสนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการมีนโยบายร่วมกัน
อืม
มีการแสดงเจตนารมณ์นะครับ เนื่องจากตัวที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นโทษอย่างที่ท่านกล่าวมา นอกจากเป็นโทษแล้วเนี่ยยังมีผลต่อนักกีฬานะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่หรือโค้ชในการจะฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนด้วย จะเห็นว่าที่ผ่านมามีการแถลงข่าวร่วมกับสสครับนะครับว่าการกีฬาเราไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่าในส่วนของกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ที่เป็นระดับเยาวชน กีฬาแห่งชาติที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ตัวนักกีฬาเองนะครับ ทั้งเยาวชนทั้งทั่วไป ตัวเจ้าหน้าที่ ตัวผู้สอนทั้งหมด รวมทั้งคนที่อยู่ในที่แข่งขัน สถานที่แข่งขันทั้งหมด รวมทั้งนักกีฬาที่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ด้วยนะครับ จะปลอดเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ อันนี้คือเจตนารมณ์ร่วมกัน แล้วก็มีการจัดทำโปสเตอร์นะครับ แปะไว้ที่ในส่วนของ ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องของการกีฬาแห่งประเทศไทยสถานที่ฝึกซ้อมต่างๆแล้วก็เรียนว่าส่งผลด้วยครับว่าณวันนี้เมื่อนักกีฬาที่จะแข่งแม้กระทั่งซีเกมที่จะแข่งที่ผ่านที่จะแข่งเนี่ยทั้งคนพิการด้วยนะครับดังนั้นสถานที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาทั้งหมดนะครับ รวมทั้งนักกีฬาเจ้าหน้าที่โค้ชก็ห้ามนะครับไม่ใช่ว่านักกีฬาที่ห้ามอย่างเดียวโค้ชเนี่ยจะไปสูบแล้วให้นักกีฬาได้กลิ่นหรือว่าได้รับผลเนี่ยเราก็ห้ามดังนั้นจะเห็นว่า แล้วสถานที่แข่งขันทั้งหมดเราก็จะห้ามนะครับก็จะมีผลต่อเรื่องของคนที่ได้รับในส่วนของผลกระทบนะครับตรงนี้ นักกีฬาที่เข้าร่วมการเก็บตัวซ้อมซีเกมก็ก็อยู่ในนโยบายนี้ที่การกีฬาประกาศด้วยเช่นกันครับเราจะเห็นว่า ไม่ได้มีผลตั้งแต่ตอนนี้เรามีการ ลงนามด้วยกันมีการคุยกันแถลงนโยบายกันมาก่อนหน้านี้แล้วครับกับท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านขานรับนโยบายเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็อย่างที่บอกครับว่าถ้านักกีฬาเนี่ยมีการสูบเรื่องของตัวที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสมรรถภาพทางกายเนี่ยที่ฝึกซ้อมอยู่มันจะไปลด นะครับแล้วมีผลต่อคนอื่นด้วยอันนี้ก็ทำมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันครับ
คุณรักคะอยากจะถามเรื่องของการวางเกี่ยวเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานความปลอดภัยในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ครับแล้วกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการรวมตัวกันของนักออกกำลังกายทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่านะครับก็ทางสสสและเทมซ่าเราเองพยายามอยากให้เป็นกิจกรรมที่มีความปลอดภัยสูงนะครับคืออย่างแรกเนี่ยเรื่องของคนที่มานักออกกำลังกายมือใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องไม่รู้ว่าเขามีโรคประจำตัวหรือว่าอะไรบ้างนะฮะฉะนั้นก็ต้องมีทีมเฝ้าระวังนะครับรวมถึงการที่มีเตรียมเครื่อง เอ อี ดี ไว้ตลอดงานถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ชวนมาวิ่งแค่ สองจุดห้า หรือ ห้า กิโลนะครับเหตุพวกนี้มันเกิดได้หมดเกิดได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กีฬาเราก็อยากให้มีความปลอดภัยสูงนะครับและสิ่งหนึ่งที่งานนี้เนี่ยเราทำเพิ่มก็คือว่าเป็นงานที่รณรงค์เรื่องของการไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเรา ให้ทุกภาคีทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามคัดเลือกจากบุคลากรที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างแรกคือช่างภาพในงานนี้ทั้งหมดเราประกาศไปว่ารับเฉพาะช่างภาพที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
ไปสูบมาแล้วใช่ไหม
นะครับอย่างที่สองครับก็คือ
เมื่อกี้ไปสูบมาแล้วผมเห็น
กลุ่มซัพพลายเออร์ที่มาทำเครื่องเสียงเวทีทั้งหลายเราก็บอกว่าเราขอเลือกซัพพลายเออร์ที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามาทำงานให้เราปรากฏว่าหายากมากนะครับหายากมากนะครับแต่ว่าผมว่าเป็นทางตอนนี้เหลืออย่างเดียวนะครับ
นี่ไง
ผู้สื่อข่าวยังไม่ได้บังคับนะครับว่าไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่า
สูบได้สูบได้
มันเป็นก้าวแรกก้าวสำคัญที่ทำให้พื้นที่ออกกำลังกายต้องไม่มีควันพวกนี้นะครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปอยู่นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
จะไปสูบสักสามคำนะ หนึ่ง
ยัง
คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า พูดพร้อมกันเลยครับหนึ่งสองสามคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า สอง นักกีฬาไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า สาม เยาวชนไทย ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า แค่นั้นนะครับ